สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจโรธนภัทรครับ
แพรวหัสยาค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะค้ะ
เย มาเจอกับเราสองคนแน่นอนนะครับทำไมฮะ
ใช่ชอบเสื้อคุณวันนี้
มีเสื้อผ้าดีๆ ให้ได้ดูกันด้วย
ส้มๆ
<laughs> แล้วก็ข่าวที่น่าสนใจด้วย
<laughs> ถูกต้อง
นะครับผมอ่ะข่าวแรกวันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของดนตรีไทยชนิดหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากนี่ แบบนี้คือคุณทำอะไรฮะ
หูเรา ซอ ไม่เหมือนหรอ
<laughs> ถูกต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
อ๋อขอโทษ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 
เป็นซอด้วงนะครับ เสียงก็จะแหลมๆกว่าซออู้หน่อยนะครับ
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นหน้าซอนะฮะเขาจะขึงเป็นหนังนะฮะแล้วก็อยู่ติดกับกระบอกซอ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นหนังงูเหลือมมาขึงเพราะว่าจะให้เสียงที่ไพเราะมากๆ
อืม
แต่ว่าตอนนี้นะครับมีคนที่ใช้หนังอื่นนะฮะมาขึงแทนแล้วก็คือหนังปลานั่นเองครับ
ค่ะ ถูกต้อง คนที่คิดค้นนะคะ มีชื่อว่าน้องอ๋องเป็นนักศึกษาสาขาดนตรีศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี
อืม
ว่าแต่จะเป็นหนังปลาชนิดไหน แล้วจะทำยากหรือเปล่า ติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
ถ้าแค่มองเผินๆนี่อาจดูเหมือนขั้นตอนการเตรียมปลานิลเพื่อทำกับข้าว หากนี่คือการเตรียมหนังปลาสำหรับขึ้นหน้ากระบอกซอด้วง ที่อ๋องสุกิจพิพัฒน์สุขธนะไพศาล นักศึกษาสาขาดนตรีศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ทดลองทำขึ้น เพื่อใช้เป็นวัสดุทดแทนหนังงูเหลือมแบบดั้งเดิม ที่มีทั้งราคาแพงและเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ซึ่งอ๋องบอกว่าเคล็ดลับนั้นไม่ยาก หากแต่ไม่เคยมีใครนึกถึงมาก่อน อย่างการใช้ปลานิลขนาด 1 กิโลกรัมขึ้นไป นำมาแล่หนังและค่อยๆขูดเนื้อออกให้เกลี้ยง ก่อนจะนำไปล้างมันออกด้วยผงซักฟอก เพียงเท่านี้ก็จะได้แผ่นหนังที่พร้อมสำหรับการขึ้นรูปแล้วค่ะ
คือง่ายมากเลยครับออกไปตลาดไปหาแม่ค้าบอกมีปลานิลตัวใหญ่ๆน้ำหนักสัก1 โลขึ้นไปไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมเน้นนะฮะขอให้เป็นปลาสดเพราะว่าปลาสดจะมีความเหนียวกว่าเวลาเราเอามาแล่หนังแล้วเราเอามาดงมันจะไม่ขาดครับถ้าเกิดปลาที่มันไม่สดหรือเอาไปแช่ช่องฟรีซมาผมรู้สึกว่ามันจะกรอบมันจะยุ่ยครับครูเขาบอกว่าเสียงมีเสน่ห์ดีครับมีแก้วเสียงอะไรเงี้ยแล้วเวลาสีมันเบามือนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะหลายองค์ประกอบนะครับเวลาจะสีซอแล้วรู้สึกประทับใจเนี่ยแต่องค์ประกอบสำคัญคือหนังนี่นะฮะคือมันได้แก้วเสียงที่ดี
ย้อนไปหลายสิบปีก่อนอาจไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นเครื่องดนตรีไทยใช้วัสดุที่แตกต่างจากแบบดั้งเดิม หากนักศึกษาวัย 22 ปีมองว่าปัจจุบันทั้งวิธีการบรรเลงหรือความรู้ด้านงานช่างสามารถเข้าถึงได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วบนสมาร์ทโฟน และแม้ครั้งนี้อาจไม่ได้เรียกว่าเป็นความสำเร็จระดับพลิกวงการ หากก็เป็นอีกทางเลือกให้เครื่องดนตรีไทยคุณภาพดีสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้น
แรกๆที่ผมยังไม่ได้ทำนะผมบอกเพื่อนบางคนก็ยังขำเลยว่ามันหนังปลาครับผมเหมือนว่าผมพูดเล่นอ่ะเหมือนผมพูดเล่นนะมันไม่น่าเป็นไปได้ครับหนังปลามันจะขึ้นซอได้ไงอะไรเงี้ยบางทีอนาคตผมอาจจะไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ได้ครับผมก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ไปเรื่อยครับเพราะว่าก็ปรึกษากับครูจักรีอยู่ครูจักรีก็ว่าสิ้นเดือนนี้ก็เดี๋ยวว่าจะลองลงไปทดสอบกันไปทำให้มันจริงจังกว่านี้ครับอันนี้ก็เป็นขั้นทดลองเป็นเหมือนลองผิดลองถูกเงี้ยครับแต่มันบังเอิญที่ว่าครั้งแรกที่ผมทำมา มันได้ผลออกมาแบบนี้ครับก็มี คนที่ไปทดลองก็มีความประทับใจครับ
ด้วยความหลงใหลในดนตรีไทยและงานช่างทำให้อ๋องเริ่มต้นการทดลองครั้งแรก และเขายังหวังว่าจะมีโอกาสได้แบ่งปันความรู้เรื่องการขึ้นหน้าซอด้วงด้วยหนังปลานิลแก่ผู้ที่สนใจ เพื่อให้ในอนาคตจะมีคนพยายามหาวัสดุทดแทนที่ทั้งเข้าถึงง่ายและคุณภาพดีมากขึ้น
โอ้โห เห็นแล้วอยากจะลองไปเล่นซอด้วงที่ทำมาจากหนังปลานิลมากๆเลยนะครับว่าจะเสียงไพเราะเทียบเท่ากับหนังงูเหลือมได้หรือเปล่า
อืม
นะฮะแต่ยังไงต้องขอปรบมือให้กับไอเดียของน้องอ๋องเลยนะครับที่คิดค้นทำ
ค่ะ
ซอด้วงนะฮะที่ทำมาจากหนังปลานิลแบบนี้เอาเป็นว่าใครที่อยากจะทำซอด้วงแล้วก็ทำมาจากหนังปลานิลเนี่ยปรึกษาน้องอ๋องได้เลยนะครับ
อา ได้เลยนะคะ เอาล่ะ ช่วงต่อไปจะพาไปดูรถสารพัดประโยชน์
อืม
ของคนบ้านวังใหม่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี รถคันนี้ก็คือรถอีแต๊ก
รถอีแต๊ก
เขาใช้รถอีแต๊กคันเดียวอยู่ไม่ว่าจะเป็นเดินทาง
ครับ
ขนของไถนา
อืม ทุกอย่าง
รถอีแต๊กหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
รถอีแต๊กเนี่ยเหมาะสำหรับคนในหมู่บ้านของผมเนี่ยคือหมู่บ้านของผมเนี่ยประกอบอาชีพปลูกมันปลูกข้าวทำไร่ข้าวโพดสวนปาล์มยางพารา ปิกอัพเนี่ยจะเอาได้แค่ข้างทางแต่รถแต๊กเราเนี่ยจะไปสุดหัวไร่ปลายนาเลยนะครับ ร่วมเราเขาเอิ้นว่ารถอีแต๊กนะครับแต่ภาษาของที่เขาขายคือรถไถนาเดินตามจากรถไถนาเดินตามก็มาเฮ็ดเป็นรถนั่งได้นะครับเนาะเป็นรถใส่สารพัดประโยชน์ ล้อนี่มันกุยถนนเขาก็บ่ให้แล่นถนนเขาฟังเวลาเข้าบ้าน
เป็นเหมือนกระต๊อบที่เคลื่อนที่สำหรับชาวนาเราครับผม อันนี้สำหรับเด็กคือเรามีเด็กพวกเด็กอ่อนๆอย่างนี้เวลาเราไปนาอย่างนี้ก็สามารถผูกเปให้นอนได้ครับผม การใช้งานนี่ บางทีเราต้องยกออกเพราะว่าเราบรรทุกของหนักอย่างนี้อะไรมายกไอ้หลังคาซอยแน่เร็ว ยก ลักษณะ ฝนสาดเราแกะตัวนี้ลงเลย เวลาที่เราจะ มันสามารถกันฝนได้เวลาฝนสาดเวลาที่เราจะรื้อ เราเวลาแดดมันส่องมากเราก็สามารถจะยกมาระดับนี้ได้ครับ ทั้งเชื่อมทั้งอะไรก็ตกไปประมาณ1,000 กว่าบาทอันนี้ใช้ได้มา4 ปีแล้วครับ
สารพัดประโยชน์ครับ
ไถหน้าแล้วก็เข็นเข่าเข็นน้ำไส้น้ำกินพาด
ของเกษตร เครื่องสูบน้ำ
เข้าที่เละๆได้อย่างที่รถปิกอัพรถอะไรไปไม่
หน้าไถนา
แล้วก็เครื่องมันก็
ได้รถนี่ก็
รถ
ประหยัดน้ำมัน
เข้าได้
ไถใหญ่ลงไม่ได้เขาก็ใช้รถนี่แหละ
ด้วย หัวใจของชาวนาครับ
คันนี้ซื้อมาเริ่มต้น 40,000 48,000 ใส่มา21 ปี
พศ40คันเดียวนี่แหละ มันไม่แก่เลยนะแต่ว่าคนเนี่ยมันแก่ไปเรื่อยๆอ่ะเขาให้เท่าไหร่ก็ไม่ขาย เพราะคู่ชีพของเราคู่ชีวิตก็ว่าได้เนี่ยหวงจ้ะเท่าชีวิตเลย แต่ไม่หวงเท่าเมีย นี่
คนไทยเราเก่งเรื่องการประยุกต์นะคะดูสิจากรถไถเดินตามธรรมดาธรรมดาก็เป็นรถสารพัดประโยชน์ได้
ใช่ ถูกต้องเลยนะครับราคาย่อมเยาด้วยนะ
ใช่ไหม จริง
คันหนึ่ง 50,000 บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนฮะใช้งานได้ถึง 20 ปี
20 ปี
เรียกได้ว่าคุ้มมากจริงๆนะครับสุดยอดมากเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ครับหมดเวลาของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง www.altv.tv ครับ
Facebook และ YouTube ด้วยนะคะที่ /ALTV4 ค่ะ Line แอดที่ @ALTV4 และอีเมล haveanewsday@altv.tv ค่ะ
เย้สำหรับวันนี้จันโลกับแพรวขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอยากจะไปลองหารถอีแต๊กมาขับมาขี่บ้าง
ตัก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  <laughs> สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ